กู้คืนรหัสผ่านอีเมลแบบมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้เรากู้คืน Gmail นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือสำหรับคนที่สมัครอีเมลครั้งแรกแบบระบุเบอร์โทรศัพท์ลงไปนะครับ เราก็จะทำการกู้คืนรหัสผ่าน ตัวนี้ไม่ยากครับง่ายๆ เข้าไปที่ Gmail แล้วก็ใส่อีเมล address เราเข้าไปเลยครับ อะไร @gmail.com ก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเขาจะให้ใส่รหัสผ่าน ถ้าเราคิดว่าเราจำได้เราก็ลองใส่ไปก่อน แต่ถ้าเกิดเราจำไม่ได้ เราคลิกไปเลยครับว่าลืมรหัสผ่าน แล้วก็กดถัดไป ตอนนี้ทาง Gmail เขาจะส่งมาแจ้งเตือนทางโทรศัพท์นะครับว่ามีการขอรหัสผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยใช่เราไหม ถ้าเกิดเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่เราเนี่ยขอมาแล้วเด้งมือถือมาที่เราเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดรับนะครับ ไม่ต้องกดส่งข้อความเพราะว่าอาจจะเกิดการแฮ็กได้ แต่ในนี้เราขอเองนะครับ เรากดไปที่ข้อความนะครับซ้ายมือ พอกดเสร็จทาง Gmail เขาจะส่งมาแล้วครับ เป็น SMS เป็นรหัสให้เรามาป้อนลงในหน้ามือถือที่เราต้องการกู้บัญชีนะครับ กู้พาสเวิร์ดตัวนี้เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปครับสำคัญนะครับตัวนี้ใส่รหัสผ่าน ให้มี 8 อักขระนะครับ มีอักษรเล็กอักษรใหญ่ มีตัวเลขรวมกันอยู่ใน 8 อักขระ ใส่ครั้งหนึ่งแล้วก็อีกทีหนึ่งใส่ซ้ำกันเพื่อยืนยัน ว่ารหัสผ่านตัวนี้ถูกต้องครับ เสร็จแล้วกดถัดไปแล้วครับ แล้วก็บันทึกรหัสผ่านครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็กู้คืนรหัสเรียบร้อย กดยอมรับครับ Gmail จะส่งมาเป็นข้อความทางโทรศัพท์อีกทีนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรหัสผ่านไปแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็เข้าไปที่ Gmail เราดูครับว่าใช้ได้หรือยัง เท่านี้นะครับ เราก็กู้คืนรหัสผ่านอีเมล แบบใช้เบอร์โทรศัพท์ได้แล้วครับ ฝากกดติดตามช่อง T-Finger ด้วยนะครับ สวัสดีครับ